ปลากระพงนี่ก็ทำได้หลายเมนูเนาะ
โอ้ได้ถ้วยใหญ่เลยนะเนี่ย
สรุปวันนี้คือหนูนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ ลาบแบบเนื้อละเอียดมากเลยอะครับ อันนี้เป็นลาบหลนใช่ไหม
หล้น
เสร็จเรียบร้อยครับเต็มโต๊ะเลย
ภาคลาย
ลาบปลากระพงอร่อยครับ
น่ะ
อ่ะกลับมาสู่บ้านไร่นายชามละมาดูฝั่งโคราชหน่อยสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนสูตรโคราชแล้วใช่ไหมครับโอ้โหนี่ปะทะฝีมือ
ค่ะ
จากฝั่งโคราชกับภาคเหนือเนาะ
ค่ะ
ครับนี่ต้มปลานิลละ หอมๆเลยเนาะ
<chuckles>
แกเอาเนื้อไปทำน้ำยาใช่ไหมครับ
ค่ะไปตำค่ะ
นี่ ก็เดี๋ยวจะมากินข้าวกันยามเย็นในวันนี้นะครับ น้ำต้มปลาละ มีกระชายด้วยครับขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
ปรุงรสมีพริกแห้งใส่ ชูรส
เกลือ
อ๋อเกลือนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ใส่ชูรสไหมครับ
ใส่ค่ะ
ใส่เหมือนกันใส่ลายซัดลายเหมือนกันเนาะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ผงนัวครับผงนัว
ค่ะ
เดี๋ยวฝั่งเหนือจะเป็นลาบ กับหลน
ค่ะ
ครับ ดูช่วยกันนะครับโอ้โห วันก่อนกินฝีมือทางโคราชติดใจครับติดใจส้มตำแล้วก็ปลาช่อนโหอร่อยมากครับ และไอ้ที่กินกับปลาช่อนอ่ะเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะครับ
น้ำจิ้มถั่วค่ะ
น้ำจิ้มถั่วใช่ไหมนะผมชอบมากเลย น้ำจิ้มถั่วอร่อย
<chuckles>
<laughs> สงสัยนี่มีโอกาสต้องพาต้องไปเที่ยวที่โคราชละ
ค่ะ
เผื่อจะได้กินอาหารอร่อยๆนะครับ ครับ ครับฝั่งโคราชตอนนี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วเนาะเป็นน้ำยาปลานิลนะครับ
วันนี้เมนูปลาปลาเนาะแล้วก็อาจจะมีลาบอีสานเจ้าฝั่งนู้นเนาะแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ทางเอี้ยงก็จะลาบปลากระพงสูตรเมืองเหนือเจ้า
ครับ
แล้วมีหลนปลา ช่อนที่เหลือ วันก่อนนะคะปลาช่อนตัว
เนื้อปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะครับ
อันนี้ตัว2 โลแกะเนื้อได้ประมาณนี้นะเอามาลาบแล้วก็ทำหลนนะสูตรเหมือนกันเลยแต่ตรงนี้เอาไปปิ้งก่อน
โอ้
แล้วแกะเนื้อมาลาบตรงนี้ลาบสดๆเลย
ปลากระพงนี่เอาทำลาบสดๆครับ
เจ้า อันนี้ลาบหลน
ส่วนเนื้อปลาช่อนเอาทำลาบหลนนะครับ
เจ้า
นะ
คนละแบบ
ครับ
เราจะซับ อันนี้ไว้ก่อนก็ได้เจ้า
ครับ
เนื้อที่เป็นแบบนี้แล้วก็สับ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 
โอ้เนื้อเน้นๆเลยนะครับเนื้อปลาช่อน
อันนี้ตัวปลาช่อนตัว2 โลนะคะนี่
ครับ
แช่ตู้เย็นไว้เมื่อวานเหลือไง ได้โอ้ได้ถ้วยใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
แค่อันนี้ก็ฟินแล้วนะคะถ้วยเนี่ย
ก็ทำหลากหลายเมนูเนาะกินกันหลายคน
เปิ้นแค่กินลาบ
ครับ
สูตรบ้านเฮาเจ้าวันก่อนก็จ้าดลาบหมูเนาะติดใจแต่ลาบหมูอีกรอบก็กระไรอยู่ขอเป็นเนื้อปลา
ใช่ ก็เลยทำลาบปลาบ้าง
เนื้อปลาดีกว่า
<laughs> ครับ
เปลี่ยนรสชาติเนาะเพราะปลาจะมีความหวานค่ะ
ครับ อ่ะลาบกันก่อน
เจ้า ตัวใหญ่ๆเลยเจ้าปลาช่อน ใครมีบะเขือแจ้ก็เอาไปปิ้งไปเผามาลาบผสมกันก็ได้เจ้า
ครับ
ผสมเนื้อปลา แค่นี้ก็เหลือๆนะเบียร์นะ
อ่ะได้ทางฝั่งโคราชมาช่วย
ช่วยลาบ
ลาบเนื้อปลาให้แล้วนะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ครับ
พระเอกมาช่วยแล้ว
<laughs>
แต่เราจะทำแบบปลาสดกับปลาปิ้ง หลน
ตอนนี้แล่ปลากระพงก่อน
แหล่เนื้ออู้ใสๆเลยสดๆเลย
ปลากระพงนี่ก็ทำได้หลายเมนูเนาะ
ลองเอามาลาบเมืองเหนือดู
ครับ
จะได้รสชาติแบบไหน
ลองดูว่าทางฝั่งโคราชจะติดใจสูตรนี้ไหมมาลุ้นกันอีกที
ค่ะ
นะครับ
นี่แหละเนื้อเด้งอยู่นะ
ทางฝั่งโคราชมี น้ำยากับอะไรครับ
มีน้ำยา
<laughs> ขนมจีนน้ำยา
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 ครับ โอเคแต่ที่แน่ทำลาบปลาให้ เรียบร้อยก่อนเพราะว่าหลายขั้นตอนเนาะ ครับ โอ้
หนังออกด้วย
แรงดีมากๆเลยอ่ะนุ่น
นะ
ครับ
สดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอาหนังมัน ต้ม
ครับ
เอาน้ำซุป
โอเค
ฝากหน่อยนะคะ
ครับผมได้
<laughs> ขอบคุณมากครับเนี่ยคุณต้องดูช่วยกัน
เอาขนาดไหน
ได้แล้วค่ะอันนั้นได้แล้ว โอ้เนื้อเด้งๆเลย
ส่วนเนื้อนะครับ ส่วนก้างนี่เอาไปต้มเอาทำน้ำซุปใช่ไหมครับ
ตามก้างกับหัว ทำน้ำซุป ได้ก่อนบวกบูบัก
ได้ครับ
โอเคละโอเคละโอเคละ
<laughs> อ่ะบ้านไร่นายชามบ่นว่าหิวแล้วตอนนี้มาคุมแก๊สให้ละ <laughs> ครับ ยังไม่ไปไหนนะมาทำเมนูกินกันก่อน
ยามเย็น
ครับ อยู่กันหลายคนนี่ก็ไม่เหงาเนาะสนุกสนานครับ
บ้านเนาะ ทำแรกก่อน
มันต้องผัดพริก
มีพริกแต้เยอะเลย
ใครผัดใครผัด
ฝีมือการลาบของฝั่งโคราช
มันหันใครผัด
ครับผม
หมูมี
<laughs> ครับ
มันหันมาแล้วกะ
มันเป็นตัวอยู่เลย
หันมาเรียง
ทีมงานของเรา
กินอาหารภาคอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเดี๋ยวได้กินละคนเอี้ยงสบายเลย
ใต้ก็มี
สบายแล้วมี
<laughs> ครับ
ใต้มีแกงไตปลามีนี่นะ
พระเอกมาช่วย
มีทั้งเจ้าบ้านแล้วก็ทั้งโคราชนะครับ
โอ้สบายเลยไม่ปวดแขนแล้ว
ครับ หอมแดงตะไคร้ข่า
ลาบเหนือก็แบบนาประมาณนี้ค่ะเครื่อง
ต้มน้ำทำซุปเนาะ
ไปถามคน
หอมนี่หอมนี่ ปิดพัดลมหอมมาทางนี้
<laughs> ฝั่งโน้นนี่
ฟังนู้นหอมมาละ
น้ำยาหอมมาก
ปิดไฟ
<laughs> ฝั่งโน้นน้ำยาหอมเหลือเกินนู่น
โอ้มาก่อนละ
<laughs> ครับ โอ้โหคึกคืนครับวันนี้ครับไม่เหงาไม่เหงา
เติมรสดีไปนิดนึ
อ่ะใส่เกลือเข้าไปนะครับ เนื้อปลายังไม่ใส่ครับเดี๋ยวจะคาวครับรอให้น้ำเดือดก่อน
เอาหนูไหม
โอ้โหนายชามมีอะไรมาเอ่ย
หนูนาหนูนา
หนูนาโอ้แอบฟีดไว้ก็ไม่บอก
จะ จาก FC นครปฐม
อ๋อฝากมาให้ใช่ไหมครับอ่ะจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับโอ้หนูนาครับ ปลาช่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วลาบแล้วเนาะแล้วก็เนื้อปลากระพงก็ลาบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จ้า ปลาช่อนเห็นไหมว่ามันตัวใหญ่เดี๋ยวจะเอาเนื้อ
ใช่
ไว้ก่อน
คนนี้ยังเมนูเสริมทัพมีหนูนะสนใจไหม
เอาหนูไหม
เอาหนูไหม ครับ อ่ะ
อันนี้ต้ม น้ำซุปก่อน
ครับ
รู้สึกว่าน้ำจะเยอะไปหน่อยนึง
น้ำเดือด
เบียร์เป็นคนเทมาเหรอ
ใช่แล้วโอ้โห
เผื่อกินต้มยำเนาะกินต้มยำบีบ
ไฟกระทบหน้าเลน ครับ
มะนาวใส่ซดน้ำเนาะ
ครับ อ่ะ ทางฝั่งโคราชบอกว่าจะรับอาสาทำเมนูหนูให้กินนะครับจะเอาไปทำผัดกะเพราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ว้าว นี่ตอนนี้ฟีดเดี๋ยวเราจะละลายก่อน
เตรียมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก็บกะเพราอยู่นี่
ครับ โอ้ไปประมาณหลายเมนูเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ครับ กินกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยอ่ะ นี่ หนูนานะครับ
เอาอะไร
สรุปวันนี้คือหนูนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ อ่ะ ละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วก็เอามาสับสับนี่คือสับให้ละเอียดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่ซับให้ไม่มีกระดูก
อ๋อครับ
เอาเดี๋ยวมา
ครับ
<laughs>
ว้าว
ลาบ
ลาบให้ละเอียดกินได้ทั้งกระดูกเนาะครับ
เนื้อยังอยู่อีกเพียบเลย
ปกตินี่ทำเมนูหนูบ่อยไหมครับ
ไม่ครับนานๆ
อ๋อนานๆทีนึงนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ก็คือกินหนูเหมือนกัน
ใช่กินเหมือนกัน
เอาหนูไหม
อ๋อโอเค
ถ้าถามว่าเอาหนูไหมไม่เอาตลอด
<laughs>
วันนี้มีผักชีต้นหอม
ซอย ครับ
ผักไผ่ไม่มีผักแพรวไม่มีนะคะไปหาที่ตลาดก็ไม่มีอีกแล้ว
จันทบุรีนี่เขาไม่นิยมกินผักแพรวกันใช่ไหมครับ
แต่ดีที่มีผัก หอมด่วน
หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่นั่นเอง
สะระแหน่มาเสริมทับไม่งั้น กลิ่นอายลาบจะไม่มี
ครับซอยซอยไป
ทำเยอะเนาะ
ครับ
ผักก็ต้องเยอะ
ฝั่งโคราชกับเจ้าบ้าน
ถ้าไม่มีฝั่งโคราชมานี่จะได้ลาบไหมหนู
ลาบหนูละ แย่เลยนะ โอ้
ฝั่งโคราชมาพอดี
ใช่แล้ว
ก็เลยได้กินกะเพราหนูสูตรเด็ด
โอ้เจ้าบ้านก็ใช้ย่อยนั่นน่ะ <laughs> ดู
มีดเรา
อ๋อ ดูการลาบ อ่ะหมก กระเทียมหอมแดง ข่าตะไคร้ สูตรลาบ เอาหนูไหม
แต่ก็บ้านนี้จะใส่ขนาด
ก็บ้านตัวเป็นโลเนาะ
อ่ะหมกกะปิมันด้วยนะครับ
หมก กะปิมัน หอมแดงหอมขาวข่าจะไคร้จบ ไปเดี๋ยวไปโขลกกันเจ้า
อ่ะมาฝั่งแม่ครัวครับ จะมา ผัดกะเพราหนูนานะครับเมื่อกี้นี้เห็นตำโขลกพริกแกงมีอะไรบ้างครับ
มีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด
กระเทียมหอมกระเทียม
หอมกระเทียม ใส่น้ำมันเข้าไป นะครับ
โอ้ยอร่อย มั่นใจ
เนื้อหนูนาที่ลาบเสร็จไปแล้วว้าว
รถออกไปนี่ ออกไปนี่แล้วเลี้ยวขวา
ครับ
ตรงเนี่ยเลยมันจะมีร้านอยู่กลางทุ่งนาซ้ายมือ
โอ้
ประมาณ
ลาบแบบเนื้อละเอียดมากเลยอ่ะครับ
ถึงกิโล
อ๋อ
ไม่ไกล
ฝั่งนี้ทำอาหารคล่องแคล่วจริงครับยอมรับโอ้เขาบอกว่าไฮไลท์ในวันนี้น่าจะเป็นหนูแหละครับกลิ่นนี่คือแบบทะลุจอเลย
หอมมากเลยอะ
ครับ
โอ้โห
กับแกล้มชั้นดี
ไม่พอใช่ไหม
โอ้
พอเผ็ดไม่พอ
เขาว่าถ้าเกิดกินชุนขนาดนี้ต้องอร่อยแน่นอนครับ นะ พอสุกแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ
ใช่
เพราะว่าสุกเร็ว ใส่ไปแล้วว้าว ต้องลองนะครับ ผัดกะเพราหนูนานะครับสูตรจากทางโคราชนะครับ ทำอาหารคล่องแคล่วมากๆครับวันหลังนี้ต้องไปตีท้ายครัวที่บ้านแล้วครับ น่าไปสัมผัสวิถีชีวิตทางนั้นนะครับ รอพริกลาบ ปลานะครับ หอมๆเลยหอมมะแขวน เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียม ไปหาซื้อตลาดมามีเจ้าต้องเจียวเองจะหอม
ครับ
นี่เหลืองๆหอมๆแล้วก็ส่วนน้ำมันที่เจียวกระเทียมเดี๋ยวเราไปคั่วป่าคั่วหลับป่าเฮาต่อเจ้า
พริกลาบเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาคลุกเคล้ากับเนื้อปลานะครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับ
นี่ไอช่อนตัวยักษ์
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ ต้มหัวปลาเข้าไป น้ำลายไหลครับ ว้าว
โอ้หนักไปกะได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปคั่วในน้ำมันอีกรอบให้หอมๆ
แล้วจะติดใจสูตรนี้ <laughs> ขอบอกครับ
ลืมลาบหมูไปเลย
ใช่
หรือเปล่าบางคนชอบกินจีนเขาบอกแล้วแต่เนาะ
ครับ อันนี้เป็นลาบหลนใช่ไหม
หลนเพิ่มเครื่องเพิ่มพริกนิดนึงแล้วก็ชูรสรสดี
ครับ
น้ำปลา ได้ละรสชาติเดี๋ยวไปคั่วในน้ำมันหอมๆท้องเจ้า
ครับ
ส้มในน้ำมันนี่ตั้งได้เลยครับ ดู
นี่ก็ไปคั่วต่อเนาะ
ต้องเจ้าถ้าบัดเจ้าก็ได้ทอดหลนนี่เป็นกินนี่ก็ได้นะ Beerทริป
แต่เราขอ
แต่เฮาขอเจ้านิดนึง
จ่าวแล้วกันเนาะครับ
พุกพักหน่อย
ใส่เข้าไป ต้นหอมผักชี แล้วก็คุเลคุเลคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอ้ท้องลง
ดู กินนี่เลยก็ได้เจ้า
ครับ ว้าว
ตัวนะ
ใส่เข้าไปแล้ว
เห็นไหมว่ามันได้เยอะ
ครับ
อันนี้ปลาช่อน1 ตัว 2 โลโลครึ่งอ่ะ
ครับ
ได้ขนาดนี้เลย
อ่ะเอาแล้วก็
หมดเลยค่ะ
คั่วต่อ หอมๆเลยนะครับ อ่ะกลิ่นมาละหอมๆครับ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเมนูครับ
มาจ้ามาฝั่งนี้ต่อ
ลาบหลนปลาช่อนนะครับ อ่ะใส่
รสดีเพิ่มเมื่อกี้ไม่ได้ปรุง
พริกลาบเข้าไปเรียบร้อยนะที่ตำเสร็จเรียบร้อย
ชูรส
แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ผสมกับน้ำซุปหัวปลา
น้ำซุป น้ำปลา
เสร็จแล้วก็เอา
อันนี้แบบดิบ
เนื้อปลากระพงนะครับ
เดี๋ยวลองชิมเนื้อผักกระพงปลากระพงดู
ครับ
จะลำกับบ่ฮู้เฮาบ่เกยอ่ะ
เนื้อปลากระพงรอบนี้ลองเอามาทำเป็นลาบนะครับ
เด้งๆเลยเหมือนกันเนื้อเบียร์เนอร์ใสๆเลยอ่ะ
ครับ ผมยังรับผิดชอบใน โซนของลาบนะครับ
นะแต่มีคนลากพื้นวันนี้สบายเลยกล้ามแขนบ่ขึ้นน่ะ
ส่วนทางฝั่งโคราชรับผิดชอบในของ น้ำยาปลานิลกับ ผัดกะเพราหนูนานะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปคั่วให้สุกเนาะ
โอ้อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีกินได้เลย
เสร็จพิธีกินได้เลย
ว้าวโอ้โหวันนี้หลากหลายเมนูครับ โอ้โหเอาอะไรไม่ไล่ก็ไม่ยอมเนี่ย
ลืมลาบหมูไปเลยไม่รู้
ใช่
หมดเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปแบ่งข้างบนเอา
ว้าว โรยผักชีต้นหอมแล้วก็กระเทียมเจียว
โอ้ พอจบ
ว้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ลาบหลนปลาช่อน
อันนั้นคั่วใหม่ครับ
เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาเข้าไปครับว้าวปลากระพงนะครับ
อันนี้ปลากระพงเราลองมาดูว่าจะได้ไหมไม่เคยทำ
ครับ อันนี้ลองเป็นสูตรคุณเอี้ยงแล้วกันเนาะ
ปลากระพงเราไม่เคยทำ
ครับ เพิ่มพริกเข้าไป เป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมครับ
เจ้า
ในส่วนของลาบปลากระพงนะครับ ว้าว
เทียมสด
หลากหลายเมนูเนาะส่งท้ายกับทีมมาจากโคราชนะครับพอดีว่าจะกลับพรุ่งนี้แล้วเนาะ ก็ต้องหลายเมนูหน่อยเนาะครับ
ร้อยละจ้า
สุดท้ายท้ายสุดครับ ลาบปลากระพงครับ
โอ้โหบอกเขาบอกว่าล้ำขนาด
กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมผักชีเข้าไป
แต่ป่าค่อนข้างราคาสูง
ก็จะรอ
โอ้โหมาดูเมนูของเราเต็มโต๊ะเลย <laughs> ให้เจ้าภาพ
สัมภาษณ์รายบุคคล เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านกินก่อนเป็นไงบ้างครับ
เป็นจะได้พวกเจ้า
อร่อย
โอ้โห
อร่อยมาได้อร่อยมาได้
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดนะครับ
ต้องล้ำแต่เจ้า
ครับ
เอาล้ำแต่เจ้า
นี่
อู้เล่นอู้แต้
อันนี้คือ
อู้แต้เนาะ
ลาบหลนลาบหลนครับ
อู้แน่
ลาบหลนแล้วนั่น
ลาบหลนนี่คือลาบ
แต่อร่อยจริงอ่ะ
จิมภาพ
อร่อยจริงอ่ะ
ปลากระพงลาบปลากระพงชิมหน่อยชิมหน่อย
นี่ก่อน อันนี้ของเพลงอะกระพงในจีนตัวเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าซื้อของถูกแล้ว
เราให้เจ้าบ้านกิน
ปลากระพงเนื้อมันน้อยแต่มันรสชาติได้ใช้ได้เลยอะ
นี่ ครับ
อันไหน อร่อยกว่ากัน
อันไหนครับ
คนละแบบ
ไม่มีอร่อยฝา
อะไร
นี่
อร่อยเหมือนกันเลย
อันนี้เนื้อมันจะร่วนร่วนๆเนาะ
ใช่
ครับ
หวานเนาะ
มันไม่ต่างกันเลยอ่ะ
ไม่ต่างกันเลย
อันนี้ต่างกันที่ปลามาจากบ่อแท้ๆเลยเป็นๆแต่อันนี้เราไม่รู้ว่าสดหรือเปล่า
ครับ
วันนี้ก็มาจากบ่อ
แต่ว่าเขาจะขายราคาก็จะสูงหน่อยปลากระพงเนาะเป็นปลาทะเลเนาะ อันนี้จะเป็นปลาน้ำจืดค่ะ
ครับ หนูหน่อยไหมเอาหนูไหม
เอาหนูไหม
<laughs> เอาหนูไหม
หนูมีขนไหม
ให้เจ้าบ้านชิมก่อน
เจ้าบ้านเราต้องให้เกียรติครับให้เกียรติเจ้าบ้าน
หนูมีขนไหมก็ว่า
ฮะหนูมีคน
หนูมีขนไหม
ไม่ใช่ ชิมครับ
จานค่ะ
เป็นไงครับ
ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่บ่ได้นะ
ใช้ได้นะ อันนี้สูตรจากโคราชเลยนะเนี่ยครับ
อร่อยอร่อย
ถ้าเดี๋ยวให้ฟังหนุ่มๆเป็นมือสับชิมลาบปลาให้ชมหน่อยค่ะ
อร่อยจากพี่น้องโคราชอร่อย
ครับฟังโคราชชิมได้ครับมา
อ่ะ เจมส์น้องเจมส์สุดหล่อ
<laughs> นี่นุ่มๆๆครับ เดี๋ยวว่างๆจะไปเที่ยวที่โคราชนะครับโอ้โห
ครับ
ครับยินดีครับ
ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ
ครับผม
ชิมดูครับ
ชิมครับชิมนะ
ต้องกินกับผักนะ
ไม่มีผักใช่ไหม
สดๆกินเยอะๆ
มาเตรียม
เดี๋ยวกินอันบอกปอ
ลองดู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 ครับ
ยังไม่ได้เข้าปากก็ ล้ำขนาดก็ครับ
ล้ำขนาดล้ำขนาด
เราขนาดนะเราขนาดนะครับ
แต่ เคยกินก็สูตรนี่
อืมไม่เคย
อ๋อไม่เคยอ่ะ
ก็บอก ไม่เคยบอกเคย
เดี๋ยวพี่ขอชิมหน่อยนะครับมาเนี่ยครับ
มันคล้ายๆมันคล้ายๆลาบปลาบ้านเรา
แล้วถ้าเป็นกบล่ะ
คล้ายๆกันนะ
แต่
ใช่
แต่ว่าเครื่องต่างเครื่องปรุง
พริกลาบคนละแบบ
ครับ
ใช่มันต่างเครื่องปรุง
มันหอมมันนัวยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่
บอกไม่ถูกนะครับ
อะไรเดี๋ยวมาเปิดร้านอาหารเหนือไหม
ใช่ใช่
ขอชิมมา
ขั้วหนู
จากทางโคราชแล้วกันนะ
หนู
คั่วหนูนะ
เปิด
กิน อันนี้คือคั่วหนูนานะครับสูตรจากโคราชนะครับเมื่อกี้เห็นทำแบบรวดเร็วมากแล้วก็กลิ่นนี่คือแบบน่าจะอร่อยครับลองดูครับ
ต้มโครงต้มโครงต้มโครง
ต้มโค
โครงกระดูกปลา
มีกลิ่น มันมีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นหนูเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอ่ะเครื่องถึงครับอร่อยครับแซ่บ
แซ่บอีหลี
เผ็ดเผ็ดแบบใช้ได้เลยอ่ะ
ติปุ้นต้องแซ่บอีหลี
แซ่บ
แซ่บหลาย
ทางโคราชได้แซ่บอีหลีเหรอครับ
เขาอร่อยกันอยู่ทางนี้เจ้าของบ้านร้องไห้อยู่
แซ่บ
อร่อยอร่อย
ทางนู้น
ค่ะ
เนาะ อ่ะลองลาบปลาหน่อย ลาบปลาลาบปลาครับ
เปลี่ยนมุม
โอ้ย อันนี้ก็นัวไว้เจมลอง
กินครับ
นัวเหมาะชูรสถุงหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยกินได้
ครึ่งกิโลนะที่ว่า
อร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยมาก
เจม
ลาบปลาพงอร่อยครับ
น่ะเนื้อมันหวานลองหน่อยไหมคะ
เนื้อหวานเนื้อหวาน
ครับ
ขาดไม่ได้คือลาบหลน ช่อนยักษ์นะครับ
ข้าวยักษ์
สมนาคุณจากทางโคราช
โคราชเหมือนเดิมนะ
ปลาช่อนสดๆเลย
จะบ้านนั่งยิ้มไม่ออกแต่สถานที่อย่างเดียวพอ
อะอย่างลามกว่ากัน
กินกันไม่ลงเลยอ่ะ
ใช่มันแยกกันไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่
ข้าวเครื่องไม่กินแล้วเนาะ
มัน รสชาติมันจะต่างกันนิดๆ
ค่ะ
แต่มัน
เนื้อปลาจะต่างนิดแต่คือมันอร่อยแบบบอกไม่ถูกมันอร่อยแบบคนละแบบอ่ะ
มาอันนี้
อร่อยที่กระเทียมเลย
กินกันไม่ลงครับรักพี่เสียดายน้องครับอร่อย
ลาบปลากระพงก็แซ่บล้ำขนาด
อ่ะเดี๋ยวเรากินน้ำยาเนี่ยเนาะโอ้โหหลากหลายเมนูมากเลยเนาะ
จะได้มีน้ำยาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอี้ยงจะชิมน้ำยาโชว์
ครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยจริง
อร่อยแต่กะ
เยี่ยมเยี่ยม
อร่อย
จำสูตรไว้เนอะเดี๋ยวดู
ครับ
ไม่ได้แล้ว
มินิคลิปมินิคลิป
ไม่ต้องจำหรอกเดี๋ยว
มีในคลิปนะ
อ่ะตำจอกหน่อยตำจอกนะครับตำจอกหน่อย
อยากกินก็โทรให้เขามาทำให้กิน
ตำจอกตำจอก
โอ้ตำจอก
ตำแก้วตำแก้วตำจอก
<laughs> ตำจอกหน่อยครับโอ้โห
ยินดีจัดนัก
ครับ
มาอยู่บ้านเจ้าบ้านหลายวันเลยค่ะ
ฝั่งเจ้าบ้านชิมหน่อย
เจ้าบ้านโคราชใช้ได้ก่อน
อร่อยอยู่ครับ
ใช้ได้ก่อนเจ้า
อร่อย
ครับผม
เอ้ยแต่ทำยังไงไม่มีกลิ่นเนี่ยอร่อยนะ
ภาษาโคราชเนี่ยอร่อยยังไงอร่อย
มันต้องเครื่องถึงครับ
เครื่องถึงเนาะ
เครื่องถึง
ใช่ใช่
เผ็ดต้องเผ็ด
ปกติเวลากินหนูมันจะมีกลิ่นหนูอ่ะ
อืม
ที่ผมไปที่ดอยมานะ
หนูเด็กอันนั้นมีกลิ่นอ่ะ
ใช่ครับ
แต่หนูโตมา
หนูขาว
แต่หนูที่เนี่ยที่สูตรโคราชกินไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
มันเครื่องมันต้องหนักเครื่องครับ
อ๋อชอบ
หนักเครื่องแล้วทำให้มันแห้งแห้งหัวแห้งครับ
คั่วแห้ง
ใช่
ครับครับ ชอบอ่ะชอบหนูนี่ไม่ธรรมดาครับจากโคราชครับ
ลาบปลา
ชิมลาบปลาหน่อยครับมา
ครับผมมาครับผม
ชิมลาบปลาหน่อยชิมลาบปลาหน่อยครับ
เดี๋ยว
อันนี้ปลากระพงครับลาบปลากระพง
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดเนอะ
คนสับคนสับ
ครับ
อืม
เป็นไดพ่องรสชาติเหมือนที่นู่นก่อน
ล้ำขนาด
ครับอร่อยนะ
พอได้นะ
อร่อย
ล้ำขนาดอันนี้
โคราชนี่อร่อยอร่อยอร่อยว่าไงอร่อย
อันนี้ลาบ หลนปลาช่อนลาบหลนปลาช่อน
ปลาช่อนเจ้าโคราช
ช่อนปิ้ง
อืม
ปลาก็สดนะ
อ่
นี่
ใช่ใช่
า
ปลาก็สด
ปลาสด
ปลา
สรุปชอบไหนครับ
มันก็รสชาติมันก็คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกัน
ครับผม
รักพี่เสียดายน้อง
ไม่
ใช่ใช่
ต่างกัน
อ๋อโอเค
จ้าขอบคุณ
อร่อยทั้ง
ครับ
ที่ได้รู้จักนะ
สองครับ
คร
คะแล้วก็
ยินดีได้รู้จักนะครับโอ้สนุกสนานวัน
ับ
เรามาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายแล้วไว้โอกาสมีโอกาสเราจะไปเที่ยวที่บ้าน
นี้เนาะ ครับ
ครับผม
เจอนะครับโคราช
หน้าฝน ยินดีต้อนรับ
หน้าฝนหน้าฝน
ได้เลย
แล้วถ้ามีโอกาสไปแอวเหนือพ่องนะเจ้า
คร
ครับ
ยินดีต้อนรับเดี๋ยวไว้พาเที่ยวเลย
ับ
ครับ
สนุกสนานนะคืนค่ำคืนนี้เนาะครับกินกันเรื่อยๆครับ
ค่ะ เจ้า
อ่ะก่อนปิดคลิปคนนี้ขอว่าอยากจะชิม
อันนี้ปลาบ้านเองปลากระพง
น้ำยาสูตรโคราชครับจัดไปครับ
น้ำยาโคราช
ครับนี่
แซ่บแน่นอนแซ่บนัว
เขาทำอาหารรวดเร็วมากนะและที่สำคัญคืออร่อยด้วยเร็วและอร่อยครับอันนี้คือขอชมเลยนะครับ
แป๊บเดียว สามัคคีกัน
ใช่ คือเป็นทริปแบบไม่ได้นัดหมายเนาะทำอาหารเนาะ
เจ้า
ครับก็มาเจอกันที่บ้านไร่นายชามก็อบอุ่น
ดีมากเลย
ว่ามันว่า
ต้อนรับดีอาหารอร่อย
สายทำอาหารด้วยกันมาเจอกันเนาะ
ใช่
ไม่ต้องไปไหนละ <laughs> อยู่บ้านชามนี่แหละ
<laughs> ครับ
ทั้งวันทั้งคืน
โอ้
อ่ะกิน ชิมหน่อยครับ
โอ้
เป็นไงบ้างเอ่ย
แซ่บขนาด
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
รสชาติโอเค
ครับ
อร่อยหวานกำลังดีเข้มข้นอ่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่ต้องกินด้วยครับ โดนใจไหม
แซ่บขนาดเลยเจ้า
ทางโคราชอร่อยว่าไงครับ
ถูกใจ แซ่บ
บ้านเองอร่อยอร่อยก็อร่อยอีสานแซ่บ
อ๋ออร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกันครับ
อ๋อโคราชคืออร่อยก็คืออร่อย
ครับ
ลำขนาดเลยอ่ะ
ครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าไปโคราชด้วยกันเนาะครับ
เจ้า
ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณเจ้าบ้านนะคนนี้เนี่ยโอ้ต้อนรับดีมากนะครับบ้านไร่นายชามเนาะ
สั่งทุเรียนได้
ก็ยังมีทุเรียนอยู่นะครับสั่งได้นะครับนะเดี๋ยวเด้งเพจให้เนาะ
มี หมอนทองมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนเรามาเราได้กินกระดุม
ครับ ครับ
ได้กินอะไรนะ
นกกระจิบ
นกกระจิบกระดุมนี่ไม่ใช่เหรอ
ครับ นกกระจิบแล้วก็หมอนทองนี้คลิปนี้ปล่อยไปก็น่าจะเริ่มสุกบ้างแล้วเนาะ
ถูกหรือยังก่อนที่กลับนี่ <laughs> ได้กิน
ถ้าปล่อยน่าจะได้กินก่อนกลับ
อ๋อโอเค
พรุ่งนี้เช้าลุ้นกัน
พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันถ้ามีหล่นก็คือได้กิน
ครับ
ว้าวั
ได้เลยคร บ
โอเค
อ่ะกินกันเรื่อยๆเนาะครับ
กินขนมจีนเนาะ
เราสาวๆกินเลยนะครับเนี่ย <laughs> เราสาวๆจากโคราชนะครับเนี่ยครับโอ้โหสนุกสนานวันนี้ครับ
ลำตะตะ
ลำแต่แต่เนอร์
ต้มซี่โครงอร่อยวะ
นั่น ผงชูรส 2ถุง
<laughs> นายชามนายชามนายชามกินละ
ผงชูรส2ถุงรสดี1ถุง
ไม่ใช่อร่อยจริง